นี่คือพยัญชนะของพระครูภาวนาวิรัต หรือหลวงปู่ทิม อิสริยโก วัดละหารไร่ระยองนะครับ ในมหาเจดีย์วัฒนมงคล เมื่อสักครู่ก็ได้กล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุแล้วนะครับ นับว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ที่ได้มาเที่ยวชม มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่อำเภอบ่อทอง ซึ่งเป็นอำเภอที่มีภูมิประเทศ ที่เป็นภูเขาที่เป็นถ้ำและเป็นวัดที่สวยงามอยู่มากมาย และนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่ง ในเขตท้องที่ของอำเภอบ่อทอง งดงามมากๆ นี่คือจิตรกรรมฝาผนัง ที่มีความงดงามมากๆ นี่คือประตูทางออกข้างๆ ข้างในมีรูปปั้นพระพุทธองค์ โอกาสดีมากๆ ที่ได้มากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่มหาเจดีย์วัฒนมงคลแห่งนี้ สาธุ สาธุ สาธุ